ขออนุญาตส่งหน้าที่ให้กับท่านอาจารย์พราหมณ์นะครับได้ดำเนินหน้าที่แล้วก็เข้าสู่พิธี
อาจารย์ขอเรียนเชิญนะครับ คุณ สิริชัยบุญภักดีนะครับมาจุดเทียนที่โต๊ะบวงสรวงเป็นท่านแรกครับ พุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังพุทธังมหาประสิทธิเม ธัมมังมหาประสิทธิเม สังฆังมหาประสิทธิเมแสงแห่งเทียนที่ท่านประธานและคณะผู้บริหารมีคุณสิทนีนุชปิ่นวงรัตน์ คุณสิริชัยหนุนภักดีคุณอภิชยาลีเสีย ได้จุดขึ้นนั้น ขอแสงบารมีพระพุทธานุภาพพระสังฆานุภาพจงมาบังเกิดขึ้นจากพระในมณฑลพิธีนี้ พระเทพเทวานะครับ ทุกยังมีเยอะครับ นะครับจะได้นะครับ Mission Love or Lies ภารกิจลวงรักนะครับ อิติมานะมามหามิชีตังวเรนทวรังพระมุตตมังนะสหังพมมาจะไม่เทวาพุทเทสุขันติอภมาเทพาภวันตุเมมิเตภาวราติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระกนยังวิระสาวิระตาสีวิระตาสาวิระโยพุทธะมานิมานะพุทธสวโส สัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาอืออือ เลยๆครับเสร็จแล้วนั่งประจำที่นะครับ ตั้งนะโมสามจบพร้อมอาจารย์นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอธิษฐานให้ดีระหว่างที่อาจารย์อ่านคำอวยพรนะครับก็นึกอธิษฐาน
Happy birthday. It's your birthday. Happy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  birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday.
One time for the birthday chick. I'ma mess around, buy you a birthday whip. Two times for the birthday chick. I'ma mess around, buy you some birthday gifts. It's your birthday. Happy birthday. Lil Shanae, Louis V eight for your birthday.
อาจารย์พราหมณ์นะครับ เอ่อแล้วก็ผู้บริหารนะครับ ทีมงาน ได้ขึ้นไปที่ออฟฟิศกันนะครับผม
โอเคเรียบร้อยไอ้นี่มีห้องพักใช่ไหม เขาไปไว้ที่เนี่ยอ๋อนี่เป็นเป็นสีส้ม นี่เป็นสีชมพูเราไปวางที่นั่นได้วางวางได้วางได้